สวัสดีครับ วิดีโอนี้ผมได้เอารถไปเข้าศูนย์เช็คตามระยะ แปดหมื่นสองพัน กิโลเมตร ซึ่งอยากจะบอกตามตรงเลยว่า ผมไม่เคยเข้าเช็คตามระยะที่คู่มือกำหนดไว้เลย ซึ่งการตัดสินใจเข้าเช็ครถในครั้งนี้คือ รถผมเกิดปัญหาซีลน้ำมันเฟืองท้ายล้อหลังรั่ว ขากลับจากเที่ยวสุราษฎร์ธานี ซึ่งก็เหลือระยะทางที่จะกลับมาถึงบ้านเกือบ หนึ่งพันสามร้อย กิโลเมตร ผมเองได้โทรสอบถาม call center ศูนย์บริการของ Yamaha ว่ามีศูนย์ไหนที่เปิดบริการบ้าง คำตอบที่ได้คือไม่มี เพราะว่าวันที่ผมเดินทางกลับเป็นช่วงหยุดเทศกาลปีใหม่พอดี แต่ผมเองจำเป็นต้องเดินทางกลับ จึงตัดสินใจเดินทางกลับด้วยความวิตกกังวล กลัวว่ารถจะพังไปมากกว่านี้ ขับไปคิดไปและก็เครียดไป คิดโทษตัวเองว่าทำไมไม่ตรวจสอบความพร้อมของรถตัวเองก่อนเดินทาง ยิ่งคิดยิ่งเจอจุดที่ชำรุดของรถตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นกระจกมองข้างทั้งสองฝั่ง เวลาขับเร็วๆกระจกจะลู่ตัวไปตามลม พอจะมองรถด้านหลังก็ต้องใช้มือผลักออกไป พยายามขันอัดหลายรอบก็เป็นเหมือนเดิม ไฟเลี้ยวหน้าทั้งสองข้างก็เช่นกัน พลาสติกขายึดไฟเลี้ยวเสื่อมสภาพ กรอบแตกหักก็ต้องใช้กาวติด เทป พี วี ซี ติดพันไว้ ดอกยางของยางหน้าก็หมด เวลาขับช้าๆบังคับทิศทางของแฮนด์ก็ยาก ขับต่อไปเรื่อยๆก็เริ่มรู้สึกอีกว่า ประสิทธิภาพของเบรกหลังลดลงไปมาก ก็เลยต้องจอดรถลงมาดูปรากฏว่า เบรกหลังก็หมดอีก เออ ดีให้มันได้อย่างนี้สิวะ ปะโท เมื่อกลับมาถึงบ้านก็โทรนัดคิวเข้าศูนย์บริการยามาฮ่าที่อุบลราชธานี พอถึงวันนัดผมก็ขับรถไปที่ศูนย์ เมื่อเดินทางไปถึงผมก็เล่าอาการต่างๆให้ช่างฟัง ช่างหันมามองหน้าผมด้วยสีหน้าที่ดูจริงจัง แล้วพูดออกมาว่า
จัดเต็มเลยไหมพี่
ผมก็เลยตอบกลับไปว่า
จัดเลยดิครับ
แล้วมาดูกันว่าช่างจะทำอะไรกับรถผมบ้าง และจะต้องใช้เงินเท่าไหร่ในการซ่อมครั้งนี้
สวัสดีครับ หลังจากผ่านไปสองอาทิตย์นะครับ เราเอารถมาซ่อมเนาะ พอดีก็ได้ยางมาเปลี่ยนด้วย พอดีแหละ ยางมันหมดแล้วนะครับ ก็จะมาเปลี่ยน เดี๋ยวไปดูกันว่าเขาทำอะไรให้แล้วบ้าง ยังไม่ได้ทำเลยสงสารจังเฮ้ยติดอยู่ นะครับ
ตรงไหนมันซึม
ก็กำลังอัดให้นี่แหละ
เนี่ยตรงนี้
เหลือไม่เยอะเท่าไหร่พี่เหลือนิดเดียวเอง
ปัญหาตัวนี้ เรียบร้อย
เดี๋ยวอยู่
นะครับเสีย
เนี่ยครับเหลือแค่
ตัวนี้ตัวรั่ว
ก็เหลือแค่นี้เลย
นิดเดียวเนาะ
อืม
ใช่เหลือแค่นี้เลย
ไม่หรอก
ต้องเปลี่ยนนะ
มันเหลือไม่ถึงครึ่ง
ไอเราก็ไปเปิดเช็คมันก็โจกลงมา
นี้ได้ยางปี สี่สองสองหนึ่ง
ปีสี่สิบสอง
ยางปี เออปีสี่สิบสอง ยังไม่เสร็จนะครับยังไม่เสร็จ รออะไรก่อน
รออะไร
คงอีกเยอะ
รออะไรไปสิจ๊ะ
สรุปแล้วมีเบรกหน้าเบรกหลังด้วย หลายตังค์ เสร็จแล้วนะครับวันนี้ มาอยู่นี่เกือบ หนึ่งเดือนกับอีกหนึ่งอาทิตย์ <laughs> เรียบร้อยดีนะครับนี่ตัวนี้ก็เปลี่ยนใหม่แล้ว หลายอย่างหลายอย่าง ก็ทำหลายอย่าง เปลี่ยนเบรกเปลี่ยนยางนะครับ เตรียมพร้อมไปเบตง เดี๋ยวไปจ่ายเงินกันนะ
ค่าใช้จ่ายทั้งหมดมีดังนี้นะครับ ค่าแรงบริการนี่ห้าร้อยบาท ค่ายางหน้าสั่งมานะครับก็ ห้าพันสามสิบสี่ บาท หัวเทียนสี่หัวที่เปลี่ยนไปก็หกร้อยแปดสิบไส้กรองอากาศเก้าร้อยยี่สิบบาท บูทรองแหวนเกียร์สองร้อยสี่สิบสองบาท ซิมแหวนเกียร์สี่สิบหกบาท ซิมอุดเรือนเกียร์แปดบาท ซีลน้ำมันนะครับห้าร้อยสามสิบหกบาท โอลิงสองร้อยห้าสิบสี่บาท น้ำมันเฟืองท้ายนี่แพงหน่อย หนึ่งพันห้าสิบบาท น้ำมันเครื่องสังเคราะห์สี่ลิตร หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ บาท น้ำมันเบรกสี่ร้อยเก้าสิบบาท ชุดเบรกดิสหน้า สามพันหกร้อย ชุดเบรกดิสหลัง หนึ่งพันแปดร้อย บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้นนะครับ หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยแปดสิบสี่ บาท เบาตัวกันไปเลยครับ แต่เพื่อความมั่นใจและความปลอดภัยของเรานะฮะ ยอมจ่ายไปเถอะครับถ้าเรายังซ่อมเองไม่ได้เนาะ ส่วนไฟเลี้ยวหน้าทั้งสองข้างก็คงจะต้องดัดแปลงใช้ไปก่อนนะครับงบหมดแล้ว ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ทนรับชมเดินทางปลอดภัยทุกท่านนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย